สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาตอบคำถามจากทาง YouTube นะครับ มีคนถามว่าผมใช้ flash v1 นะแต่ทำไม กล้องมันดันได้แค่หนึ่งส่วนสองร้อยนะครับ เพราะเหมือนกับเขาเข้าใจว่ากล้องไม่รองรับนะครับวันนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับ มีสองคำถามอีกถามหนึ่งก็คือถ้าใช้ ไอตัวเนี้ยกับแฟลชแยกเนี่ยถ้าใช้ v1 แยกนะครับ เป็นแฟลชแยกเนี่ยต้องใช้กับ trigger ใช่ไหมอันนี้อันนี้ แฟลชแยกไงก็ต้องใช้ trigger นะครับถ้าจะให้ speed sync ถ้าจะไม่ใช้ trigger มันก็ได้เป็นแค่ slave mode นะครับอ่าคราวนี้มาดูนะครับ คืออย่างเงี้ย อ่าซึ่งรู้สังเกตป่ะครับ ต่อให้ตั้งความไวชัตเตอร์ไว้เท่าไหร่เนี่ยถ้ากลับมามันก็ได้แค่ สองร้อย เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าตัว กล้องทั่วไปเนี่ยมันจะตั้งให้ sync flash ไว้แค่หนึ่งส่วนสองร้อย ถ้าเราจะ sync flash ให้เป็น high speed sync นะครับ อ่าเราต้องสั่งการที่ตัวแฟลชด้วยนะครับ ให้มันเป็น high speed sync ก็กดแค่ตรงนี้นะครับเนี่ย แต่เรารุ่นนี้เหมือนกันนะครับ แต่เขาถาม v1 มาผมก็ปู v1 นะครับ กดปั๊บเห็นไหมตรงเนี้ยมันต้องขึ้นเป็นเครื่องหมายอ่า H แล้วก็เหมือนเป็นรูปไอ้สายฟ้านะครับ แค่นี้นะครับอ่าเห็นไหม เราก็จะ นะผมตั้ง แปดร้อย ก็ได้นะครับเห็นไหมผมจะตั้ง สองพัน ก็ได้ไม่หาย ถ้าเราไม่กด High High Speed Sync อ่าผมกดให้มันหายไปนะครับ เห็นไหมสองพัน กลับมาก็จะเหลือ สองร้อย ตลอด แค่นี้นะครับ ผมว่าเขาน่าจะลืมเปิด High Speed Sync อ่า ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าจะใช้อ่า ไอโหมด High Speed Sync อ่ะบางรูปบางยี่ห้ออ่าเรียกสั้นว่า เอช เอส นะครับ ก็อย่าลืมเปิดไอตัวแฟลชให้เป็น High Speed Sync นะครับเปิดที่ตัวกล้องอย่างเดียวไม่ได้นะ แค่นั้นเองนะครับอ่าน่าจะ เคลียร์กับปัญหานี้นะครับนะสำหรับคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับผม สวัสดีครับ